วอร์ลีครั้งนี้แคนแก้วเจอบ้านสูงกว่าแต่แก้วไม่กลัวเพราะแก้วมีคนเถื่อนนักเตะ มาชมกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ เริ่มจากบ้าน 11 ก่อนเลยนะครับวันนี้แก้วจะตีบ้าน 11 12 13 และ 14 ชมกันนะครับโดยบ้าน 11 นะครับแก้วซ้อมมาแก้วเล็งไว้ว่าจะตีบ้าน 13 นะครับก็กดผิดนะครับแต่มันต้องตีบ้านตรงข้ามก็คือบ้าน 11 ใช่เราจะไปตีบ้าน 13 กันนะครับโดยสูตรที่ใช้แก้วใช้คนเถื่อนนักเตะนะครับเอาไป 19 ตัวเลยนะครับแล้วก็ใช้ซูเปอร์นักระเบิดกำแพงเอาไป 4 ตัวแก้วใช้เพนไว้3ขวดนะครับเพื่อที่จะใช้กับอุปกรณ์ของปูเดนก็จะเป็นลูกไฟ แล้วก็ ขับอันเมนีคุ้มข้างนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันครับโดยแก้วจะเข้าไปนี่คือบ้านที่เจอครับแก้วกดโจมตีเลย เพื่อที่จะไม่เสียเวลาเนาะก็นี่เลยครับเราจะเข้าไปจะต้องใช้เครื่องลูกไฟลงไปก่อนครับแต่เราจะเข้ายังไงนี่สินี่แก้วมีที่เด่นนะครับแก้วใช้คนเถื่อนนักเตะครับลงไปด้านซ้ายและลงไปที่ป้อมมอต้าด้านบนเพื่อที่จะไม่ให้มอต้านะครับยิงมาที่เครื่องยิงลูกไฟของเราได้นะครับเราปล่อย เครื่องยิงลูกไฟลงไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนครับเราจะใช้ปูเดนเป็นภาคพื้นดินครับลงไป แล้วปล่อยอ้าวแก้วลืมเอานางฟ้ามา ตายละ แช่ก่อนนะครับแช่ โอ้ยิงลูกไฟไปแล้วนะครับตายละ คือแก้วต้องใช้ปูเดนบองครับแล้วแก้วต้องเอามากับนางฟ้าครับแล้วทีนี้แก้วจะไปยังไงเนี่ย เขินเลย เขินเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับโดยที่ไม่เหลือปูแล้วนะครับปูจากไป อย่างสงบนะครับเราใช้ คนเถื่อนนักเตะลงไปนะครับแบบนี้เลย โอเคเหลือ2ตัวนะครับที่จะเข้าไปได้ แล้วบ้านยังเหลือเยอะเลยนะครับคือตอนแรกแก้วกะว่าจะมายิงลูกไฟนะครับบริเวณป้อมอินทรีด้านในนั่นเอง และแบบนี้แก้วจะทำยังไง โอ้ฐานแคนก็มีด้วยนะครับเราไม่มียาพิษ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับเรามาแต่ตัวกับหัวใจนะ แล้วก็จากไปด้วยความว่างเปล่า1ดาวทำได้ไหม คิงจะเข้าไปนะครับเราใช้คนเถื่อนนักเตะไปด้านขวา แล้วไปที่ป้อมมอต้านะครับเราใช้เอลบ้าลงไปนะครับใช้ถุงมือยักษ์เลย แล้วก็เรามีแช่1ขวดนะครับที่ใช้ได้ เราจะลงไปนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่ควีนปล่อยยาบ้าลงไป ขอ2ดาว โอ้โหถ้าแก้วไม่ใช่หัวแคนเนี่ยแก้วโดนเตะไปแล้วนะครับแบบนี้ เล่นแบบโอ้โหไก่มาก อะไรก็ไม่รู้เนี่ยชมบอกว่าโอ้โหแก้วอุตส่าห์มาดูเนี่ยให้ดูอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอดูบ้านต่อไปกันนะครับว่าแก้วจะแก้ไขสถานการณ์และกลับมาทำ3ดาวได้หรือไม่แก้วเหลือระเบิด2ตัวนะครับเอามาทำไมเนี่ย แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป เฮ้อ เหนื่อยใจเหนื่อยใจได้ไปดาวเดียว 67% มาชมมาที่2ต่อนะครับเราเป็นบ้าน 12 เจอบ้าน 14นะครับแก้วไม่พลาดที่จะเอานางฟ้ามาแล้วนะครับคือแก้วลืมเอานางฟ้าไปนะครับปูเดนของแก้วกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยนะครับแต่ว่าคราวนี้เรายังคงเล่นกับลูกไฟอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกไฟจะช่วยให้แก้วเก็บ3ดาวได้หรือไม่12เจอ14ครับห่างกัน2เลเวล ไหวไหมถามใจเธอดูนะครับก็กดโจมตีเลย ก็นี่เลยนะครับเราจะใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับลงไปด้านซ้าย แก้วปล่อยลงไปก่อนเลยนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับเราใช้ปูลงไป แก้วปล่อยปูลงไปตรงนี้นะครับปล่อยนางฟ้าลงไป5ตัวเลย และแก้วสามารถใช้คนเถื่อนนักเตะลงไปได้นะครับแต่แก้วจะรอให้ปูโจมตีก่อนครับเพราะว่าถ้าเรารีบลงคนเถื่อนนักเตะเกินไปนะครับเป้ามีซีจะทำงานและจะล็อกเป้ามาที่ปูเดนนะครับทำให้ปูเดนอาจจะตายลงไปได้นะครับฉะนั้นก็ใจเย็นๆใจร่มๆนะครับค่อยๆโจมตีไม่ต้องรีบร้อนครับเหมือนตาที่แล้วนะครับมาถึงปูซีแง่แก่ตายลงไปเลยปูจะเข้าไปนะครับแก้วจะเอาป้อมทางฝั่งของป้อมอินซีนั่นเอง เดี๋ยวแก้วยิงลูกไฟนะครับแล้วก็จะใช้แผ่นไหวลงไป แบบหนึ่งนะ แก้วกดที่แผ่นไหวก่อนครับเพื่อที่จะเตรียมตัวนะครับแก้วไม่แน่ใจนะครับว่าปูเดนจะ ยิงไปถึงปราสาทแคนหรือไม่นะครับแก้วคิดว่าน่าจะถึงนะแก้วไม่ค่อยได้เล่นลูกไฟด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยชำนาญนั่นเอง เราเข้าไปนะครับถ้าไม่ไหวเราสามารถปล่อยยาบ้าลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น แก้วคิดว่าปู ใช้ยาบ้า ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหวลงไป ได้ไหมไม่ได้เนาะโอเคเราแช่ไปนะครับ อ๋อฐานแคนตัวเบอร์เริ่มเลย เราใช้ยาบ้าให้ปูใช้ควีลงไปหนีก่อนหนีก่อนมันมาอย่างโหดเลย มันเป็นซุปเปอร์ลูกกระจอกเนาะ ควีนจัดการหน่อยเร็ว เราใช้ คนเถื่อนนักเตะลงไปก่อนนะครับด้านบน แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับคิงไหวไหมแก้วใช้ยาบ้าลงไปเลยเราไม่มี skill ไม่มียาแช่แล้วนะครับเราต้องใช้ skill หายตัวของควีน แล้วก็จะเข้าไป เราปล่อย คนเถื่อนนักเตะลงไปนะครับแบบนี้เลย โอเค แกว่าเราได้3ดาวนะ บ้าน 12 ตีบ้าน 14 ได้3ดาวนะครับอยากจะโม้หน่อย <laughs> คือเขาเป็นบ้าน 14 ที่ยังไม่ตายนั่นเองแล้วก็เอ้ยควีนติดยาพิษนะครับทำให้ตายลงไปเหลือคนเถื่อนนักเตะนะครับเราใช้ ซุปเปอร์ระเบิดลงไปด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงให้คนเถื่อนนักเตะนะครับเข้าไปโจมตีกับเอ็กโบ แล้วยังไง3ดาวที่โมไว้ยังไงโอ้โห ได้2ดาว 95% โอ้ เสียดายอ่ะเสียดาย มาชมบ้าน 13 กันต่อนะครับเราเจอบ้าน 14 ห่างกันแค่1เลเวลแม่ตาที่แล้วทำแก้วปวดใจนะครับเดี๋ยวเรามาโจมตีกันแก้วไม่มีลูกไฟในไอดีนี้นะครับมันยังไม่ตันเนาะแก้วก็เลยเลือกที่จะใช้คัมภีร์2คัมภีร์เลยนะครับแล้วก็เอาคนเถื่อนนักเตะนะครับไปทั้งหมด25ตัวเลย ก็จะหนักจะเต็มนะครับเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันบ้านที่เจอก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นบ้าน14ที่ยังไม่ตันนะแต่แก้วพอมองออกครับว่าแก้วจะเข้ายังไงบอกเลยนะครับว่าบันเทิงแน่นอนบันเทิงตลอดแหละแก้วโอเคเราใช้ คนเถื่อนนักเตะลงไปนะครับด้านบน แก้วปล่อยลงไปนะครับแบบนี้ ปล่อยลงไปนะครับด้านล่างแก้วมาเยอะนะ ก็ปล่อยลงไปได้หมดเลย โอเคเตะเข้าไป ก็จะตั้งลูกฟุตบอลครับแล้วเตะเข้าไปด้านบน ใช้ลงไปด้านซ้าย ด้านขวา ได้ไหม เราจะเตะเข้าไปที่ สารวานนะครับ โอเคได้นะ อีกลูกนึง เตะอีกลูกนึงเข้าไป ฟึบโอเค ทางแค่ออกมานะครับแก้วจะรับมือยังไงเนี่ยเราต้องใช้ผู้กล้านะครับเข้าไปโจมตี โอเคแก้วใช้หมดแล้วนะครับฉะนั้นแก้วปล่อยแมวคงกระดูกไปก่อนครับแล้วก็แก้วใช้คิงควีนบอร์เดนภาคพื้นดินเครื่องยิงเดอะล็อกเข้าไป แล้วก็เราจะลงไปนะครับแก้วปล่อยยาบ้าลงไปเลย ก็จะโจมตีได้นะครับคิงไปด้านขวา เราโดนสารวาจี้มานะครับเราใช้แช่ไปที่สารวาก่อนครับก่อนที่มันจะโจมตีเครื่องยิงเดอะล็อกของเรานะครับแล้วเราจะลงไปเราใช้ถุงมือยันครับเราใช้ skill คัมภีร์มตะเลย เราปล่อยยาบ้าลงไปด้านล่างครับแบบนี้ แล้วเราสามารถที่จะแช่ไปที่บ้านได้นะครับแบบนี้เลย แล้วเราปล่อยยาบ้าไปด้านขวา และปล่อยเจนครับไปด้านซ้าย เยตีออกมาจากเครื่องยิงเดอะล็อกแล้วนั่นเองควีนโจมตีบ้านครับใช้ skill หายตัว เสกนางฟ้าออกมาครับเราใช้ยาบ้าให้กับควีนครับแล้วก็เจจะเข้าไป แล้วปล่อยยาพิษลงไป คิงลงไปด้านล่างครับควีนอยู่ไหน ควีนอยู่ตรงกลางครับขึ้นไปด้านซ้ายครับแล้วก็เจ๊จะลงมาครับคุณผู้ชมคิดว่าแก้วจะได้3ดาวไหมบ้าน13ตีบ้าน14เจ๊เข้าไปครับเราใช้ ปาโลดได้ครับแต่ว่าแก้วยังไม่ปานะเพราะว่าเลือดยังลดไม่เยอะเนาะ อ่ะจังหวะนี้แหละเรากดชิ่งเลย ชิ่งโลไปนะครับแล้วก็จะไปต่อครับเราสามารถใช้ล่องหนให้กับเจได้ แก้วล่องหนไปนะครับแล้วก็ไปด้านขวาควีลงมาเยติลงมานะครับแก้วว่าเราไม่พลาด3ดาวแน่นอนครับนี่แอคไปทีแอคไปทีได้3ดาวก็แอคไปทีพอได้2ดาว 95% เนี่ยเงียบกริบเลยนะแก้วโอ้โหไม่มีแม้แต่การแอคสักนิดเลย เฮ้ย มันเหลือตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่ทันเวลานี่แก้วเขินเลยนะ 99% ทันเวลาอยู่แล้วโอเค บ้าน 13 ตีบ้าน 14 นะครับได้3ดาวแต่เขาเป็นบ้าน 14 ที่ยังไม่โหดนั่นเอง มาชมไม้สุดท้ายนะครับบ้าน 14 เจอบ้าน 16 ครับเป็นไปได้ไหมที่จะได้3ดาวเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับแก้วขอบูททหารไอ้ไม่ใช่สิบูทผู้กล้าก่อนครับเพราะว่าบ้านของแก้วนะครับมันยังไม่ใช่บ้านตันเนาะและแก้วเจอบ้าน 16 ด้วยนะครับก็เป็นไม้สำคัญเลยนะครับแก้วก็เลยกดบูทผู้กล้านั่นเองยังไงผู้ชมถ้าจะใช้ก็พิจารณาดูนะครับว่าสำคัญไหมถ้ามันจะช่วยให้แคนชนะนะครับก็สามารถใช้ได้แก้วจะเข้าไปนะครับแล้วก็สอดแนมสั้นๆนะครับนี่คือบ้าน 16 ที่โหดใช้ได้เลยนะครับเราเป็นบ้าน 13 นะ เอ้ยเราเป็นบ้าน 14 นะมาดูกันว่าแก้วจะได้3ดาวไหม แก้วไม่บอกแผนของแก้วนะครับว่าจะเข้ายังไงแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเข้าไป แก้วมีเครื่องยิงเดือดล็อกเนาะ แล้วก็แก้วจะ ใช้ คนเถื่อนนักเตะลงไปก่อนครับตรงนี้เลย แก้วปล่อยลงไปนะครับแบบนี้ แล้วปล่อยด้านขวา2ตัวด้านซ้าย2ตัวครับแบบนี้เลย แก้วใช้ แผ่นดินไหว ปล่อยคนเถื่อนนักเตะลงไปนะครับมันน่าจะ3ตัวนะแต่แก้วปล่อยไป4ตัวนะครับเพื่อที่จะโจมตีให้พังลงไปนั่นเองแล้วก็เราจะเข้ากันครับเราใช้ด้านขวา ก็ง่ายๆเลยนะครับบ้านมันเป็นทรงกล่องเนาะทำให้เราสามารถที่จะจัดการอาวุธได้ง่ายเลย ป้อมพ่อมดไม่พังลงไปนะต้อง2ตัวนะครับถึงจะพังลงไป แก้วเหลือ4ตัวนะครับเอาไงดี จะเก็บไว้หรือจะใช้เลย แก้วว่าเราใช้เลยนะครับเราใช้ไปที่ หอคอยแก๊งพนูนครับแล้วก็เข้ากันจังหวะสำคัญแล้วนะครับที่เราจะได้เข้ากันแก้วไม่มีโกเลมไม่มีอะไรเลยนะครับเราใช้ King Queen Warden ขึ้นยิงเดอะล็อกเข้าไปนะครับแบบนี้เลย เราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปไหวไหม King มาด้านซ้ายก่อน เรามีแช่นะครับเราแช่ไปที่ X-Bow King ใช้ถุงมือยักษ์แก้วใช้ skill คัมภีร์ตะเลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีกำแพง ขึ้นยิงเดอะล็อกไปด้านซ้ายนะครับไม่ไปด้านขวา เราแช่ไปที่เสาลาวาก่อนเลย แล้วเราใช้ยาบ้านครับไปที่ผู้กล้า แล้วเข้าไปเพิ่มนะครับแล้วก็ทางแคนออกมาแล้วนะครับเราแช่ไปเพิ่มเราใช้ยาพิษไปที่ฐานแคนเราปล่อยยาบ้าไปด้านขวาเราใช้น้ำยาล่องหนลงไป แก้วมีเจนะแก้วใช้เจลงไปได้นะครับแก้วปล่อยเจไปด้านขวา และแก้วใช้ยาบ้าลงไป โอเค เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็เคง จะตายลงไปนะครับเราสามารถใช้ เจชิงได้นะ ควีนใช้ skill เจชิงเลย เจเจอกับยาพินครับก็เลย slow นั่นเอง แล้วก็จะขึ้นไปนะครับเราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวบ้าน16ได้นะครับมันห่างชั้นเกินไปนะครับฝีมือแก้วยังไม่ถึงครับแก้วเป็นบ้าน14แล้วก็มาตีบ้าน16นะครับก็ได้ไป2ดาว 78% นะครับวันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับให้ชมกันนะครับว่าถ้าเจอบ้านสูงกว่าจะตียังไงนะครับแต่ว่ามันมีอีเวนต์พิเศษนะครับที่มีฐานใหม่เข้ามานะครับแก้วก็เลยหยิบมาใช้เอามาเล่นกันนะครับที่จริงเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นด้วยฐานตัวอื่นได้เหมือนกัน ก็เรียบร้อยนะครับสามารถที่จะเก็บ2ดาว 78% ได้นะครับวันนี้แก้วก็ตีไป ทั้งหมด4ตานะครับได้1ดาว1ตานะครับได้2ดาว2ตานะครับได้3ดาวแค่ตาเดียวอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็นำมาฝากกันนะครับมาชมเป็นอย่างไรกันบ้างวอริกวันที่1วันที่2ตีได้กี่ดาวนะครับได้3ดาวไหมมาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ใช้โค้ดแก้วกล้านะครับแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ